กราบสบายดี สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ทางสาวพรก็เดินทางมากับน้องพามี
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
โดยแล้วก็สาวนวลโดย
มานำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีทางสาวนวล
มืดแท้เนาะทางข่อย
เออ มืดแดงหนังเนาะแสงสว่างเพิ่น
ทางหลังนี่มืด
เห็นอยู่บ่พี่
เห็นอยู่
โดย
น้อง
เห็นอยู่เนาะ
เห็นเห็นน้องเห็นแล้ว
งามคือเก่า
หล่อคือเก่างามคือเก่า
มานำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็พี่
โดย
โดย
น้องเอ้ย
โดย
มาทางอัน
ได้มาเป็นสะพานบุญนำน้องพามี
แม
แม่นพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง่เอ้ยเนาะ
นแม่นแม่น
โดย
ทางพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเนาะทางต่าง
ทางพรก็อาสามานำเพิ่น
แม่น
ประเทศเนาะสาวลำพรเพิ่นก็ให้
โดย
มาเป็นสะพานบุญให้ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มาสามคนคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้เราก็ไปพบไปพ้อกันอยู่เรือนเพิ่นเลยเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย โอเคเนาะบ่าวพามีเนาะ
ไปเลยพี่น้อง
โดย สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
ค่ะ สบายดี
โดยสบายดี โดย โดยเอื้อย อั่น แนะนำชื่อแหน่เอื้อย เอื้อยชื่อจั่งใดน้อ
คือชื่อ ชื่อไล
ชื่อไล เอื้อยชื่อไลเนาะ
โดย โดย
อ่า ส่วนลูกสาวเดะชื่อจั่งใดนาง
ชื่อน้องอ้อ
ชื่อน้องอ้อ โอ้ น้องอ้อนี่เป็นลูกสาวของแม่ไลบ่
โดย
โอ้ มีลูกจักคนเอื้อย
มีสอง
มีสองคน
โดย
อ๋อ อีกคนหนึ่งไปไสซั้น
คนหนึ่งหั้นเพิ่นสร้างครอบครัวเพิ่นแล้ว เพิ่นไปหาเงินอยู่ไทย
โอ้ เพิ่นสร้างครอบครัวแล้ว
โดย
แล้วเพิ่นไปหาเงินแล้ว
โดย โดย
อืม
ไปทุกข์ไปยากหั้นแหละ ญ้อนแม่บ่มีนี่แหละไปหาเงินหาคำ
เออ แม่นหั้นแหละ เพิ่นไปโดนแล้วบ่ ไปได้จักปีแล้ว
ได้สี่ห้า ได้สี่ห้าเดือน
อืม เพิ่นเป็นลูกผู้กกแม่นบ่
โดย
โอ้ ไปได้สี่ห้าเดือนแล้ว
โดย
จักปีอั่นไปหาเงินน่ะ อายุจักปีเพิ่นจึงไปหาเงิน
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
โดย
เพิ่นก็เคยไปอยู่บ่แหละ
บ่ บ่เคยไปจักเทื่อ
เออ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
เทื่อแรก โดย
โอ้ ถือว่าเพิ่นก็ไปญ้อน
ญ้อนแม่แม่นญ้อนแม่บ่มี
ความทุกข์ความยากเนาะ
ทุกข์ยาก
อืม
อือ
โดยโดย
แล้วก็เพิ่นก็นับมื้อก็สร้างครอบครัวสิมีลูกมีเต้าแหน่นะเพิ่นก็ไป
โดย
ไปก็แม่บ่มีให้แล้วก็ยืมติดหนี้ติดสินหมู่
อ๋อ
ก็ใช้หนี้มื้อนี้ยังบ่เบิด
อืม
เฮ็ดพาสปอร์ต
โอ้ แม่นแหล้ว คันเราไปต่างเมืองต่างแขวงก็ต้องได้เฮ็ดหั้นแหละแม่เอ้ย พาสปอร์ตก็ดาย อืม ต้องได้เฮ็ดหั้นแหละ เออ แม่น่ะมีลูกสองคนแม่นบ่ มีลูกสองคนเนาะ อั่น เจ้าตั้งถิ่นฐานอยู่นี่นี่โดนแล้วบ่
ได้แปดเก้าปี
แปดเก้าปี อยู่เรือนหลังนี้นะ
โดย
แปดเก้าปีแล้ว
โดย โดย แต่ยังข้าก็เกิดอัน้นี้น้อย
โอ
อันนี้ก็ได้เก้าปี
อ๋อ แสดงว่าผู้หล้าได้เก้าปีแล้ว
โดย
อืม บัดทางพ่อเพิ่นนั้นเดะซั้นเอื้อย
ทางพ่ออยู่นาจุดถ่าน
อ๋อ ทางพ่อหั้นอยู่นา จูดถ่าน
โดย
เดี๋ยวนี้นี่พ่ออยู่นาเนาะ
โดย
เออ อาชีพที่เราเฮ็ดปัจจุบันนี้เดะ เฮ็ดหยังแหน่
มีแต่จูดถ่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม จูดถ่าน อยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็คือว่าแหละ ขาดๆเขินๆ เจ้าอยากซื้อข้าวแหน่ อยากซื้อรำเกลือเป็ดเกลือไก่แหน่ ก็บ่มี
แม่นแม่น อิหยังมันก็แพง
โดย มันหยังก็แพง
แม่นโดย เฮ็ดถ่านนี่เฮ็ดขายบ่
โดย เฮ็ดขายไว้ซื้อข้าวกินนี่แหละ
อืม พอได้แต่ซื้อกินไปวันวันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
อืม
เฮ็ดนาก็เฮ็ดอยู่นา นาเฮ็ดนาคนอื่น เฮ็ดนาพี่น้องพี่น้องผัว
เฮ็ดนาคนอื่น
แล้วก็บ่ได้ข้าวหลายนาก็นาน้อยเดียวเดะ เฮ็ดนาเขาก็
อ๋อ
ปัน ปันข้าวแหน่ เฮ็ดนาเขา บ่แม่นนาตัวเอง
แม่นแม่นแม่น เราเฮ็ดนาเขาเจ้าก็ต้องแบ่งเขาเจ้ากินนำ
โดย
อืม โดยโดย เราก็เห็นเจ้าอยู่ในคลิปหั้นนะ เออ ทำอิฐก็บ่เข้าใจเนาะ คิดว่า อั่น มีลูกน้อยนำบ่หรืออิหยังบ่หั้นนะ
บ่แม่นอันนั้นหลาน
อ๋อ เป็นหลานเนาะเออ
โดย
มื้อนี้ก็เลยมาถามข้อเท็จจริง
เพิ่นผิดกับผัวเพิ่นแล้วมาอยู่เรือนเรานี้
โอ
อืม
้
ผัวเพิ่นมาเอาแล้วก็เมือ
อ๋อเป็นน้องสาวเจ้าบ่
อยู่นำกันล่ะ บ่แม่นเดะน้องสาว หลานพี่น้องทางผัว
เป็นพี่น้องทางผัวของเจ้า
โดย
อ๋อ แต่ก็บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องทางเจ้าเนาะ
บ่
เอ้า คันซั้นเอื้อย อั่น บ่แม่นคนบ้านนี้บ่
บ่ บ่แม่นนะ
เพราะว่าฟังเสียงปากนี่
แถวหลวงพระบาง
แถวหลวงพระบาง
โดย
อ๋อ เอื้อยเป็นคนหลวงพระบาง
โดย
แต่ว่าย้าย อ่า มาอยู่นำครอบครัวบ่
โดย เอาผัวแล้วก็มาอยู่นำผัว
โอ้ ย้ายมาอยู่พี้
โดย
อืม ได้ อั่น อ่า
เก้าปี
จักปีแหละ เก้าปี
โดย
เอ้า แสดงว่าลูกผู้กกนี่
ได้อันผัว แต่นั้นหั้นผัวเก่า
โอ้
ผัวเราตาย
ผัวตาย
โดย
พ่อเพิ่น อั่น ผู้เอื้อยหั้นตายแล้วเนาะ เสียแล้วโอ้
โดยโดยเสียแล้ว
โดย
เสียแล้ว แล้วจั่งว่ามาทำงานอยู่เวียงจันทน์ อยู่โรงงานแล้วก็ได้ผัวตัว มาตัวนี้แล้วก็จั่งเอามา
อ๋อ อันนี้คืออั่น
อยู่นำผัว
ผู้ที่สองของเอื้อยเนาะโดย
โดยโดย
อั่น สำหรับพ่อ อั่น
ผู้ไปไทยหั้นตายแล้ว
โอ้ เสียแล้ว
โดย
โดย จั่งใดก็แสดงความเสียใจนำเอื้อยเด้อ
เสียแต่น้อยอายุหาก็ได้สามปี
โดย
โดย
อ๋อ
เราก็เลี้ยงลูกมาแล้วแต่ตอนยังน้อย
แล้วเพิ่นก็สร้างครอบครัวใหม่ ตอนที่เพิ่นเสียหั้น เจ้าก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์
โดย แต่กี้เราอยู่เวียงจันทน์เฮ็ดอยู่โรงงานหั้นแหละ หาเงินอยู่โรงงาน แล้วบัดนี้หลังจากผัวตายแล้วก็เมือบ้าน
อ๋อ
อือ พาลูกมาบ้านอยู่นำพ่อนำแม่
โดย
แล้วพ่อแม่เลี้ยงลูกเรา เราก็เลี้ยงส่งเงินหาอยู่โรงงานส่งเงินให้พ่อ แล้วบัดนี้พ่อก็ตายแม่ก็ตายแล้วก็เลย พอดีพ้อผัวตัวนี้แล้วก็พาผัวลง พาลูกลงมาอยู่นำผัวพี้เลย
อ๋อ ก็คิดว่า
ย้ายมาอยู่
อั่น ชีวิตสิดีขึ้นเนาะ
โดย
อืม
ทุกข์ยากคือเก่าจั่งว่า อื้อวาสนาเรา
อื ม
หาเช้ากินค่ำนี่แหละ
คันเว้าแล้วก็เอื้อย อั่น เคยลำบากแต่ใดมาแม่นบ่
โดย ลำบาก
อ๋อ ตั้งแต่ผัวคนทำอิฐเนาะ
โดย
อืม
อืมก็ยังว่าลูกเอ้ยแม่ทุกข์ยากแม่ก็หาเงินตั้งใจเด้อแม่บอก
อืม เพิ่นไปนี่ ไปได้ห้าหกเดือนแล้วแม่นบ่
โดยห้าเดือน้
โอ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นำเจ้านี่บ่แต่ก่อนหั้นอยู่กันสี่คนแม่นบ่
โดยได้นอนห้องตัวนี้แหละ โดย
อ๋อ อืม ทำอิฐเราก็เข้าใจว่าเจ้าหั้นมีลูกน้อยนำพร้อม
อืมบ่แม่น
โดยเห็นในรูป <laughs> โดยอันที่จริงแล้วทางเอื้อยไลเพิ่นมีลูกอยู่สองคนเนาะ
โดย
โดยมีลูกอยู่สองคน ลูกของ อั่นอ่าเว้าได้เนาะผัวเก่าเนาะโดย
ผัวเก่า โดย โดยว่าได้
เอ่อลูกของผัวเก่าคนหนึ่งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นหยัง โดย ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเนาะเป็นลูกสาวคือกัน
โดย โดย
โดย แล้วก็อันนี้ก็เป็น อั่น พ่อใหม่
โดย
โดยน้องสาวหล้านี่ก็เป็นพ่อใหม่เนาะ
โดย
อ๋อ แสดงว่าชีวิตของเจ้านี่ก็รันทดแรงเด้อเอื้อย ดิ้นรนเนาะ
ลำบาก
อืม ลำบากแรงเพราะว่าหยังอยู่พู้นก็คิดว่า
ลำบากคือบ่อยาก พ่อแม่ก็เสีย
ย้านบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน
โดยยัน
พ่อแม่ก็เสีย
พ่อแม่ก็เสียบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเจ้าแล้วก็มามาอยู่นำผัวพึ่งพาอาศัยผัว
อ๋อ โดย มาพึ่งพาอาศัยผัวทางนี้อีก
โดย
ก็คิดว่าชีวิตสิดีขึ้นหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
ตัดสินใจมาอยู่นำผัว
โดยตัดสินใจมาอยู่นำกันนี่ก็ได้เก้าปีแล้วแม่นบ่
โดยโดย
อ๋อ จนอีหล้าจนใหญ่
จนใหญ่เลย
เออ สิเป็นสาวแหละ อีหล้าเรียนอยู่บ่ เรียนหนังสือบ่ เรียนอยู่ห้อง ป. ใด
ป. สาม
เรียนอยู่ห้อง ป. สาม อืม คือเป็นตาแพงแท้เจ้าน่ะ <laughs> ใหญ่ขึ้นมานี่งามเดะอีหล้านี่ เป็นคนรู้เด้อลูกเด้อ โดยเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ได้บ่
ได้
ได้ เฮ็ดหยังแหน่
นึ่งข้าว ล้างถ้วย กวาดเรือน แล้วก็เกือเป็ดเกือไก่
อ๋อ แสดงว่าเฮ็ดได้หลายอย่างเดะนี่ เป็นคนขยันนำอีก
ต้นแม่
อืม อิโตนแม่บ่
โดย
อืม ลูกอยู่กับพ่อแม่นี่ลูกมีความสุขบ่
มีความสุข
มีความสุข อืม แต่ละมื้อกินข้าวกับหยังลูก
กินข้าวกับแกงหน่อไม้แล้วก็แจ่ว
อ๋อ แกงหน่อไม้ หน่อไม้นี่เอามาแต่ไสหน่อไม้นี่
หาเอา
หาเอา เออ หาเองบ่
โดย
เจ้าไปหาหน่อไม้กับแม่อยู่บ่ ไปบ่
ไป
ไป หาเป็นเนาะ
โดย
อ๋อ เรียนอยู่ห้อง ป. สาม เป็นเด็กดีเด้อลูกเด้อ
โดย
โดย ช่วยพ่อแม่เฮ็ดเวียกเด้อ
โดย
โดย อันใดที่แบบมันบ่หนักแรงซี้นะ สิแลล้างถ้วยล้างบ่วง นึ่งข้าวนึ่งน้ำช่วยพ่อแม่เด้อ
โดย
โดย อีหล้าเป็นเด็กดี เออ เราล่ะคิดว่า อ่า เป็นลูกของเจ้า <chuckles> อันที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะ
แม่น เออ หลายโดยบ่แม่นลูกเรามีแต่สองคนบ่เอาหลายโอ้ยน้องเอ้ยบ่มีเงินเลี้ยงเขาคุมื้อนี้
โดยโดย โดย แม่นแม่นแม่น เอื้อยเว้าถูก
เอาสองคนก็พออืมบัดนั้นยังบ่กุ้มเขา
แม่น เออ แม่นแหละ อิหยังมันก็แพงเอื้อย เว้าเรื่องข้าวน้ำจำปาก็แพง
อืม อืมก็แพงยังก็แพงเขาเจ้าหาได้พอได้จุดถ่านจุดนี่ขายเป็ดขายไก่ก็ยามได้ขายก็ได้ขายยามบ่ได้ขายก็คือว่าหั้นแหละเลี้ยงเพื่อสิใหญ่เนาะอืมซื้อห้ำนี่อยากซื้อข้าวนี่ซื้อ
อืม อืม โดย โดย
เป็ดเกลืองัว
ในความฝันของเอื้อยนี่ อยากมีอาชีพเฮ็ดหยังเอื้อย
อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม
เลี้ยงอันแบ้
อยากเลี้ยงแบ้
โดย
โดย เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงแบ้เนาะเอื้อยเนาะ
ปลูกผัก
ปลูกผักขายเนาะ
อืม โดย
ส่งออกตลาดได้บ่
ได้
ส่งออกตลาดได้เนาะ
โดย
แต่ว่าสถานที่อิหยังนี่เรามีอยู่บ่แหละบ่อนปลูก
บ่มีมีก็บ่หลายน้อยหนึ่งย่าปันให้อยู่นา
อ๋อ สถานที่ปลูกฝังก็บ่มีเนาะ มันก็ลำบากหั้นแหละเอื้อยคันว่าแนวนี้ก็ลำบากหั้นแหละ
โดย อืม มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่พอได้แก่ครอบครัวนั่นแหละคือว่าจุดถ่านไปนำ
โดย อืม
ถ่านก็ฝนตกก็จุดบ่ได้แล้วบัดนี้
แม่นแม่นแม่น
อืมไม้ก็บ่มีแหน่
ก็ลำลำบาก
ไปซื้อไม้เขาก็บ่ได้ฮอดทุนอืม
อืม
นับมื้อคุมื้อมันยากไม้บ่มีไม้
แม่นแม่น ไม้ก็หายาก
อืม
จักสิไปเอาอยู่ไสเนาะเพราะว่าหยังอั่น
ก็นี่นะเราผัดบ่มีดินหลายคือจั่ง
แม่นคันสิว่า อั่น ดินดอนเรามันก็บ่มีหั้นนะ
โดย
ไม้ก็คันบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอืม
บ่ได้อืมบ่ได้เฮ็ดมีแต่ซื้อ
คันซื้อแพงหลายเราผัดบ่ได้
กำไรมันบ่ได้ฮอดทุนซ้ำ
ทุน อืมบ่ว่าฮอดกำไรเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
บ่ได้ทุน ผัดเหือแรงเราเฮ็ดอีกบัดนี้
แต่ว่า อยากมานอนบ้านนอนช่องอยู่อยากได้เรือนคือบ้านคือหมู่อยู่เรือนอยู่ช่องก็อยู่ไปส่ำนี้นี่แหละทุกข์ยากก็ได้อืมอยู่ไป
อืม แต่ก่อนก็เรือนหลังนี้บ่เอื้อยที่เรามาอยู่นี่
โดยทำอิฐทั้งหมดแล้วเรือนหลังนี้แหละ
อ๋อ
ที่แรก
เรา ก่อนเราสิย่างขึ้นมาคือว่า อั่น กกเสามันก็สิอันนั้นแหละเนาะเอื้อย
โดย
มันแบบเซเซแล้วหั้นนะ
โดย
อืม อีหล่าเดะ อีหล่านอนไสอีหล่า
นอน
นอน
ของเอื้อย
นอนนำกันบ่ นอนนำกันกับพ่อแม่นี่บ่
โดย
อ๋อ โดย โดยทางเราก็มื้อนี้ก็มา อั่น อ่า ร่วมสะพานบุญกับน้องพามีเพิ่นเนาะ
โดย
น้องพามีที่เพิ่นเข้ามาก่อนน่ะ
โดย
โดยเพิ่นชื่อน้องพามีเด้อ
โดย
โดยแล้วก็มากับสาวนวลสดชื่นพร้อมเนาะ
โดย
เออ มากับสาวนวล มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสามคน นี่แหละเพิ่นก็มีทั้งข้าวปลาอาหารนี่แหละให้เจ้าเนาะ
โดย
มีไข่แล้วก็มีหมี่ให้เจ้าในขั้นเบื้องต้นเด้อเด้อ
โดย
เดี๋ยวเราก็คิดว่าทำอิฐคิดว่าเจ้ามีลูกน้อย ไปตลาดก็เลย
อืม
ซื้อนมอั่นเฉพาะเด็กน้อยเลย
ขอบใจขอบใจ <laughs> ขอบใจหลายๆ
โดยเห็นในคลิปหั้นนะ
ขอบขอบใจ
โดย
โดย
ก็บ่ได้รู้รายละเอียดคักปานใด
โดยโดยขอบมุกขอบใจอืม
มื้อนี้ก็เลยมา มาก็รู้รายละเอียดคักแน่แล้วเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย แนวนั้นเลยเอื้อยเอ้ย น้องก็สิขอกลับก่อนโดย
โดย ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือลูกเหลือหลานให้เขาให้เขามีร้อยเท่าพันเท่าช่วยหลานสามีให้ได้หลายกว่านี้สาธุ
โดย โดยขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อีหล่ากินข้าวเที่ยงแล้วมีปิ้งไก่นำเด้อ เอื้อยพรซื้อมาเด้อ
โดย
โดย โดยขอบใจหลายเด้อเอื้อยเด้อ
โดยโดย
โดยขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ โดย
ทางสาวก็คือกัน
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแรงไปตามทางให้ตลอดปลอดภัย
สาธุเอื้อยขอบใจหลายเด้อ โดย โดยสบายดีน้องหล้า
สบายดีลูก
โดยสบายดีก่อนลูก โดยสบายดี สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดยสบายดี นี่แหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ครอบครัวเรือนซานเพิ่น อันนี้ก็เป็นเรือนที่เพิ่นอยู่ปัจจุบันนี้เลยเนาะ เป็นเรือนที่เพิ่นอยู่ปัจจุบันนี้เลย เป็นเรือนแอ้ม อ่า ฝาไม้ ฝาไม้นี่ก็สิหักแหละ ฝาไม้นี่ก็ลอกเบิดแล้ว ฝาไม้นี่ก็ได้ แล้วก็เสา เสานี่ก็เซแล้วเนาะ ทางเสานี่ก็ได้ เสาก็กุดก็เหี้ยนหมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็อาศัยอยู่นำกัน อ่า อยู่เรือนหลังนี้ก็เก้าปีแล้วเนาะ เก้าปีแล้ว ซึ่งเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนอยู่บ้านอื่นเมืองท่าน มาอยู่นำครอบครัว ย้ายมาอยู่นำครอบครัวเนาะ มา อ่า อยู่นำผู้เป็นผัว ตอนนี้ก็มาสร้างครอบครัวใหม่ ตอนนี้ก็เก้าปีแล้วเนาะ เก้าปีแล้ว อันนี้ก็เป็นทางด้านข้างของเรือนเพิ่นเนาะ เป็นทางด้านข้างของเรือนเพิ่น เรือนก็เซเซพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับความฝันเป้าหมายของเพิ่นนี่ก็อยากได้เรือนใหม่หั้นแหละ อยากได้เรือนใหม่แล้วก็ อ่า อยากมีอาชีพ อยากมีอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังพอจุนเจือครอบครัว ถ้าท่านใดที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เนาะ เห็นคลิปวิดีโอนี้ อ่า อยากช่วยเหลือทางครอบครัวของเอื้อยไลก็สามารถติดต่อมาทางสาวลำพรได้เด้อ เพราะว่าพรเองก็ อ่า อาสาแบบเป็นสะพานบุญมาให้กับเพิ่นได้เนาะ มื้อนี้ก็คืออาสามา อ่า เป็นสะพานบุญทางน้องผามีแล้วก็สาวนวลสดชื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมรับฟังแหน่เด้อ ขอขอบใจ สบายดี